วันนี้มาทำกล้วยทับกันจ้า เราไปตัดใบตองมาลองจานกันจ้า แวะตัดใบเตยไปใส่น้ำราดกันด้วยจ้า กล้วยเรายังเหลืออีกสามเครือใหญ่ๆ คิดเมนูรอได้เลย เรามาหั่นกล้วยกันจ้า หนึ่งลูกจะหั่นกล้วยออกเป็นสามชิ้นนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราจะไปเข้า air fry อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใส่ไป สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างรอกล้วยเราก็มาทำน้ำราดกันค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป เปิดไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวทิ้งไว้จนเหนียวข้น เสร็จแล้วเอาใส่ชามทิ้งไว้รอให้เย็นค่ะ พอน้ำราดเสร็จกล้วยเราก็เสร็จพอดีเหมือนกัน เอากล้วยออกมา เอามีดทับให้แบน แล้วก็จัดเรียงบนจานนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำราดที่เราทำทิ้งไว้มาราดบนตัวกล้วย แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า กินให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ